จากกระแสโซเชียลมีเดียนะครับ ตอนนี้ทำให้คนเมืองหลายคนเนี่ยรู้สึกว่าอยากย้ายครับ pain point ของเขาคืออะไร เดี๋ยววันนี้ผมพาทุกคนไปคุยกับคนเมืองดีกว่าครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อจ้อยครับ
เล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าอยู่แถวนี้แล้วเจอปัญหาอะไรยังไงบ้าง
อย่างแรกเรื่องที่จอดรถนะฮะบางทีเราก็อาจจะหาที่จอดยาก
ครับ
หรือว่ารถเราออกก็เป็นเก้าอี้ดนตรีกันไป
อ่า
เรื่องที่สองเนี่ยแถวนี้มันอาจจะเป็นตึกแถวนะครับแน่นอนที่เล่นลูกอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะอยู่ในห้องในตึกเล็ก
ครับ อ๋อ
ๆอย่างแถวเนี้ยฮะถ้าเกิดช่วงที่รถติดๆอย่างเงี้ยฮะถ้าขับรถก็ลำบากหน่อย
อ่า ครับ แล้วมีความคิดไหมว่าอยากจะย้ายไปอยู่ที่อื่นหรืออะไรอย่างนี้
ไอ้ความคิดอะมีครับ แต่ว่าความพร้อมเนี่ยอาจจะไม่มี
อ่า
ถ้าอยู่แถวนี้ที่ใหญ่กว่านี้
อ่า อ่า
ก็ราคาแรงมาก แต่ถ้าเกิดเจอที่ใหญ่ๆ ราคาประมาณนี้ มันก็คงไกลมากอะ
ถ้างั้นขอให้พี่เจอบ้านในฝันไวๆนะครับ แล้วก็ขอให้ปัญหาต่างๆ หายไป ขอบคุณพี่จ้อยมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ปัญหากวนใจคนเมืองเหล่านี้จะหมดไป ถ้าเลือกอนันดากับ แปด นโยบายใหม่ จองน้อย กู้ง่าย ดอกเบี้ยพิเศษ แถมโปรดีๆ ช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย ได้ห้องสวยพร้อมเสิร์ฟ ได้ครบอย่างที่เห็น สุดท้ายอุ่นใจและมั่นใจกับคุณภาพมาตรฐาน อนันดาชัวร์ย้ำอีกครั้ง เลือกอนันดา พร้อมย้ายพร้อมอยู่ได้ทันที โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้น รอไม่ได้แล้ว